ในพื้นที่หนึ่งไร่ของแม่แก้วเต็มไปด้วยพืชผักสารพัดชนิดแม่แก้วปลูกทุกอย่างที่กินจึงมีให้เก็บให้กินได้ตลอดทั้งปีเช่นเดียวกับ1ไร่ของแม่สมหมายที่บนดินมีหน่อไม้ใต้ดินก็มีสมุนไพรยอย่างขมิน้นกระชายเต็มไปหมด ตรงข้ามกับหลายปีก่อนพื้นดินเหล่านี้เคยเป็นไรสตรอเบอรี่ที่เต็มไปด้วยปุ๋ยยาเคมีที่ยิ่งฉีดยิ่งพ่นก็ยิ่งจนยิ่งเจ็บยิ่งมีหนี้สินพอกพูนก็ยิ่งทุกข์จนกระทั่งพระสรยุทธจากวัดพระบรมาธาตุดอยผาส้มชักชวนชาวบ้านทำโครงการหนึ่งไร่คุณธรรมทดลองปรับชีวิตเปลี่ยนวิธีการผลิตเปลี่ยนจากปลูกเพื่อขายมาปลูกเพื่อกิน วางแผนจัดการพื้นที่หนึ่งไร่ให้พออยู่พอกินด้วยแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมาคิดๆิดวถ้าเราไม่เปลี่ยนใจตัวเราเนะี่ยก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ป่าสามยางประโยชยนะ์สามยางเนี่ปลูกในสวนของเฮาเนะี่ยคือมันมีกู้ยังคือเปลงตัวเองนั่งๆแบ่ต้องไปเปลองคนอื่นอ่ค่ะเอาแค่พอเหลือจากพอมันก็เรียกวันล้นไอ้เหลือพอนี่แหละ ตอนนี้มันได้ขายเกือบทุกอย่างเลยเข้าโครงการได้ปีที่สามแม่ก็ป้วห,หนี้มดเลยค่ะนาทุกวันนี้แม่ก็บาได้เป็นหนี้ค่ะตอนนี้แค่หนึ่งไร่เขาก็เพิ่มตัวเองได้จริงๆจากที่เคยมีหนี้สินเกือบล้านแม่ศรีและครอบครัวใช้ความพอเพียงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจจนสามารถปลดหนี้ได้มากกว่าครึ่งทุกวันนี้มีกำลังเหลือพอที่จะช่วยเหลืองานส่วนรวมด้วยการดูแลโครงการปุ๋ยหมักชีวภาพให้กับวัด วันพระ15บห้าค่ำชาวบ้านองลลองจะขนมูลสัตว์ที่เหลือใช้จากไร่ของตนเองมาบริจาคให้กับสหกรณ์กำไรจากการขายปุ๋ยหมักนอกจากจะกลับมาเป็นสวัสดิการดูแลตนเองแล้วยังนำไปดูแลรักษาป่าสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเมื่อก่อนนี่ฮาหารเพื่อได้เงินเฮาก็อ,อยากาได้เงินเนาะแล้วเดี๋ยวนี้ทำได้ตัวใดขึ้นเอาตาอัานคือแบบมีความโลภู่ที่ใจนั่นแหละใจพร้อมก็พออยู่แบบนี้แหละเอความสุข ถ้าเห็นอย่างนี้ได้ทุกอย่างถูกหมดเลยกระดุมเม็ดแรกถ้าติดถูกที่เหลือมันถูกหมดก็คือทิฏฐิความเห็นนี่เองถ้าเห็นถูกเขาก็จะคิดถูกคิดถูกก็ทําถูกพูดถูกถูกไปหมดแล้วนี่ก็จะลดลงทุกก็ลดลงนี่คือหัวใจทั้งหมดที่วัดทำคือผลจากเครื่องมือเปลี่ยนใจคนหลายหลายเครื่องมือหลายโครงการที่ศูนย์คุณธรรมสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจนทุกวันนี้โครงการ ผลออกไปในพื้นที่ใกล้เคียงกว่า10ชุมชนโดยมีวัดพระบรมธาตุดอยผาส้มเป็นศูนย์กลางถ่ายทอดความรู้และความดีเพื่อสร้างความเข้มแข็งบนฐานความพอเพียงสู่ชุมชน